ลำปางเราจับได้ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม นะครับผ่านทั้งป้องกันและผ่านทั้งปราบปรามนะครับในส่วนกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มคดีเกี่ยวกับนะครับพรบต่างๆนะครับซึ่งผลการจับกลุ่มในคดีนี้ต้องจับได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของลำปางเราจับได้ ห้าสิบแปด
ขอบคุณครับ
สำหรับ เรื่องของการเลือกตั้งของสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ ตำรวจภูธรภาคห้าก็ได้สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจทุกนาย นะครับให้สนับสนุนกกตให้จัดให้มีการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งก็จะมีการส่งเจ้าที่ตำรวจไปประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆตามที่กกตร้องขอขึ้นมา และสำหรับการปฏิบัติตนของเจ้าที่ตำรวจเราก็ได้กำชับให้ข้าราชการตำรวจ ทุกนายแต่ขอขอให้ดำรงตนเป็นกลางทางการเมืองนะครับไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าต้องสนับสนุนกกตจัดให้มีการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับและสิ่งใดที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวาง การเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างบุคคลตามหมายจับต่างๆวันนี้ทางตำรวจภาคก็ได้จัดให้มีการกวาดล้างอาชญากรรมต่างๆทุกชนิดทุกประเภทนะครับที่จะมาขัดขวาง การเลือกตั้งที่จะเกิดให้เกิดความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นซึ่งขณะนี้ในพื้นที่ของตำรวจภาคห้าของเรายังไม่มีการรับแจ้งว่ามีพื้นที่ใดให้มีอุปสรรคหรือเป็นปัญหาต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
อาวุธปืนที่ตรวจยึดมาได้ สี่ร้อยห้าสิบ กระบอก ใน แปด จังหวัดของภาคเหนือ
และตอนนี้นะคะที่บริเวณด้านหน้าอาคารคุ้มแก้วขวัญดาว เราได้จัดเตรียมอาหารว่างและเครื่องดื่มไว้คอยบริการทุกท่านค่ะ
เป็นท่อไอเสียเนาะ
เป็นปืนจุดสองแล้วเขาติดกล้องแล้วก็เก็บเสียง
มันเก็บเสียงเลยวะนั่น
เก็บเสียงเลยนี่ไง ใส่กล้องเก็บเสียง ของจังหวัดแพร่ครับ ดินเนี่ยมันก็ไม่ บ้านวันไหนอ่ะ เตะบอลวันไหนเตะบอลวันไหน
เอา เอาเอา
ยี่สิบกว่า อันนี้มัน อันนี้มันไทยผลิตหรือว่าต่างชาติอ่ะ
อันนี้ก่อนล้างก่อน
ต่าง ต่างชาติผลิตแต่ไทยดัดแปลง
มันเก็บเสียงหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนล้างก่อนเลือกตั้งเลย
ก่อนล้างก่อนล้างประจำเดือนเนี่ยละ แต่ว่าเป็นการสรุปผลการบัตรใน ช่วงไตรมาสที่หนึ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย